กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้กะมาอยู่กับช่องผมเช่นเคย ช่วงนี้กะขาดหายจากการเฮ็ดช่องไปโดนเติบเนาะ พอดีเวียกหลายก็เลยบ่ได้มาถ่ายคลิป วันนี้ก็อยู่บ้านคิดอยากกินแกงหน่อเนาะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาหน่อเนาะ แล้วกะมาเฮ็ดกินนำกัน แล้วก็จะเปาะแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะทุกคนเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปในการเฮ็ดเลย เวลาต้มเนาะ เฮาจะใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อว่าให้มันจืดไวเนาะ ระหว่างที่ต้มหน่อเนาะ เฮาก็สิไปเก็บผักมาใส่แกงหน่อไม้ อันนี้ก็จะเป็นผักยานางเนาะ เอาไปใส่แกง นี่ก็จะเป็นผักข่า แต่ว่าผักข่าช่วงนี้มันบ่ค่อยงามปานใดเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตก แต่ก็พอได้กินอยู่ นี่ก็จะแม่นผักอีตู่เนาะ ผักอีตู่หรือว่าภาษาไทยน่าจะเอิ้นแมงลักเนาะ ถ้าจำบ่ผิด ส่วนนี้ก็จะเป็นผักกูดเนาะ ที่ปลูกไว้ ก็จะเอาไปใส่แกงหน่อเนาะ หมากฟักน้อยเนาะ ก็บ่อยากเด็ดมัน มันยังน้อยๆ แต่ก็อยากได้ใส่แกงหน่อเนาะ เด็ดไปเดี๋ยวมันก็สิเกิดใหม่ หมากถั่ว หมากถั่วก็จะเอาไปใส่แกงหน่อคือกันเนาะ มีผักอีหยังนี่ใส่ไปหมด เพราะว่าเฮ็ดแกงหน่อต้องใส่ผักหลายๆ เนาะ จึงแซ่บ ประเภทหมากพริกกับผักพวกนี้เนาะ ก็ปลูกอ้อมบ้านเลย ก็บ่จำเป็นต้องได้ไปซื้อเนาะ เพราะว่าอยู่ที่บ้านค่อนข้างปลูกไว้พออยู่พอกินอยู่ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดเนาะ อันหยังที่เฮาปลูกได้เฮาก็ควรจะปลูกไว้ จะเป็นผักขะแยง ผักขะแยงอีแม่เพิ่นปลูกไว้เนาะ แกงหน่อถ้าว่าขาดผักขะแยงนี่ถือว่าแบบ โอ้ย เป็นหัวใจเด็ดก็ว่าได้เนาะ ผักขะแยงนี่ ก็จะตำข้าวเบือ ตำหมากพริกเอาลงไปนำกันเลยเนาะ ตอนนี้หน่อก็สุกแล้วเนาะ อันนี้ก็เอาไปเทน้ำมารอบนึงแล้วก็จิเริ่มเฮ็ดแกงเลยเนาะ ใส่น้ำยานางลงไป จะเอาหน่อลงไปเลย นี่ก็จะเป็นแป้งนัวเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บน้อยเนาะ ก็จะใส่รสดีไปหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อว่าให้มันนัว ก็จะใส่น้ำปลาร้าเนาะ เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกแล้วเนาะ ใส่ไปจัก 2 ช้อน ถ้าว่ามันบ่พอดีก็ค่อยปรุงอีกรอบหนึ่งเนาะ น้ำเดือดๆ เฮาก็สิมาตักฟองมันออกนี่ ถ้าบ่ตักน้ำก็จะบ่ค่อยใสเนาะ ก็จะใส่ข้าวเบือที่ตำไว้เนาะ เวลาใส่น้ำข้าวเบือเฮาก็จะต้องคนเนาะ ถ้าว่าบ่คนมันก็สิก้ามเนาะ เฮาก็สิเลือกเอาอันหมากอึกที่มันนานสุกลงเนาะ ส่วนผักค่อยเอาลงตอนที่ข้าวเบือสุกค่อยเอาลงเนาะ ถ้าว่าเอาลงแต่ตอนนี้มันก็สิเปื่อยก่อน แล้วก็สิเติมน้ำปลาลงอีกนิดหนึ่งเนาะ พอให้มันโด่ง บัดนี้ก็จะใส่ผักลงไปแล้วเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายละ หอมๆ ทุกคน หอมผักขะแยงแล้วก็ผักคะเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินแกงหน่อไม้กินข้าวนำกันเนาะ ท้ายนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าไผมักคลิปก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ